สวัสดีในวันหยุดค่ะและย้งกำลังเดินทางจากระยองมุ่งสู่จังหวัดตากนะคะ เพื่อไปกราบนมัสการหลวงพ่อทันใจที่พระบรมธาตุค่ะ หรือที่ทุกคนรู้จักในนามวัดหลวงพ่อทันใจจังหวัดตากนี่เองค่ะ ซึ่งย้งเดินทางจากระยองมุ่งสู่จังหวัดตากนะคะ เพื่อตั้งใจมาถึงที่นี่แต่เช้าเพื่อมารับแสงเช้าของจังหวัดตากนะคะ ต่อกันที่จุดประทัดรับทรัพย์กันที่เจดีย์พุ่มเข้าบินค่ะ พร้อมแล้วก็ตามย้งมาเลยค่ะ
สวัสดีทุกคน
เตรียมไป นมัสการหลวงพ่อทันใจนะคะ ที่อยู่ด้านในวิหารนะคะ ก็เดี๋ยวตามย้งกันเข้ามาเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ประตูทางเข้าก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ย้งก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอความปรารถนาค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างสิ่งที่ขอนะคะ สาธุ มาต่อด้วยบูชาพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ที่พระบรมธาตุแห่งนี้นะคะ ก็เป็นพระอัฐิก็คือพระกระดูกหน้าผากแล้วก็เกศาสี่เส้นขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับใครที่มาเที่ยวที่พระบรมธาตุแห่งนี้นะคะ ซึ่งในตอนเช้านะคะ พระบรมธาตุแห่งนี้สวยแล้วก็งดงามมากๆเลยค่ะ และใครที่มานะคะ ก็จะต้องมาสวดมนต์ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเดินสวดอิติปิโสล้อมรอบพระบรมธาตุแห่งนี้นะคะ สามรอบค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวตามยงแล้วก็เพื่อนๆนะคะ มาสวดมนต์กันก่อนเลยค่ะ องค์พระบรมธาตุบ้านตาก จากประวัติทราบว่าพระครูพิทักษ์พระบรมธาตุทองอยู่ ได้ไปนมัสการพระธาตุชเวดากองที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่า จึงได้นำรูปแบบมาก่อสร้างองค์พระเจดีย์สำหรับครอบเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมที่สร้างขึ้นก่อนหน้านั้น สำหรับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ปิดทองอร่ามงดงามยิ่ง มีเจดีย์เล็กหลายรอบ ซึ่งองค์พระเจดีย์ที่นี่สวยแล้วก็งดงามมากๆเลยค่ะ เมื่อสวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปขอพรเทพทันใจนำหน้าผากไปจรดที่ปลายนิ้วนะคะ เพื่อให้เทพทันใจคุ้มครองรักษา เทพทันใจจะอยู่ตรงทางเข้านะคะ ซึ่งย้งลืมถ่ายให้กับทุกคนดูนะคะ แต่เมื่อกราบพระสวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าวิวที่อยู่รอบๆพระธาตุนะคะ สวยแล้วก็งดงามมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะออกจากพระบรมธาตุแห่งนี้นะคะ เราก็ขอถ่ายรูปสวยๆเก็บกันไว้ก่อนเลยค่ะ ที่เห็นนี่นะคะ นี่ก็คือหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะคะ เราสามารถที่จะขึ้นไปกราบนมัสการได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ย้งจะพาทุกคนนะคะ ลงไปกราบพระเจดีย์พุ่มข้าวบินค่ะ ย้งมาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะมาถวายประทัดให้กับพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ซึ่ง เจดีย์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับองค์พ่อขุนรามคำแหงค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่ย้งมากราบหลวงพ่อทันใจนะคะ ย้งก็ไม่เคยลืมนะคะ ที่จะมากราบที่พระเจดีย์พุ่มข้าวบินแห่งนี้นะคะ แล้วก็มาถวายประทัดนะ เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพ่อขุนรามคำแหงค่ะ จุดธูปเทียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตามย้งมานะคะ มาจุดประทัดกันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีสถานที่ให้เราจุดประทัดนะคะ เขาก็จะเตรียมสถานที่ ซึ่งเราสามารถที่จะชักรอกประทัดขึ้นไปให้สูงๆนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการกระเด็นเข้าสู่ตัวเราด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งย้งก็ชอบมากๆเลยนะคะ มาผูกประทัดที่นี่ และนี่ได้น้องชายมาจุดให้ค่ะทุกคน เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ประทัดจะออกเลขอะไรค่ะ ก็คืออีกหนึ่งความสุขของย้งนะคะ ในการเดินทางในวันหยุดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็สมความปรารถนาแล้วค่ะ ได้มากราบหลวงพ่อทันใจที่พระบรมธาตุนะคะ แล้วก็มากราบเจดีย์พุ่มข้าวบินด้วยค่ะ นี่ก็คือแสงเช้าของบ้านตากที่สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน วันนี้ย้งขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ